นี่รอบแรก
รอบแรกไปแล้วมันถอยหน้าถอยหลังก่อน
เอาไอ้นี่คูณไว้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะตา
นี่เร็วเดี๋ยวมันเดินหน้าขับไป
มันไม่ได้ใส่มันไม่ลึก
ขับไป
มันคือกล่องใส่ใช่ ขาให้ผ่านหน่อย จะบุกกดช่อง มาแล้ว3 รอบ แต่นี่ก็ผ่านขาว ตอนลองดูอยู่ว่า นี่ใส่นี่ ดึงเสื้อสิหนูดึงเสื้อ เออน้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ โอ้โห
ซับน้ำตา
โอ้สับน้ำตาหมอเขาให้ก็เอาจะทำเป็นยิงอะโถ เหยียบเท้าทำไมเนี่ย
เสียงมันเข้าไปไหมน่ะ
ใส่เอียม
ยาความติดต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวย
มันน่าโมโห
แล้วพอรอบสามมาเจอพวกพี่ส้มไง
แต่ดูจากที่หนูเห็นตอนมันขับซาเล้งนะมากนะมันก็ผอมๆแต่ว่า
แล้วได้ใหญ่
ลืม ว่าอก ไหล่กว้างมันไม่ได้อ้วนมากคือเราต้องมีการ
มันจงเลยไหมน่ะ
มีการเอาเชือกผูกด้วยนะ
ไม่มี
มันไม่ไปหรอก
บอกไม่รู้ว่าใคร แต่บอกไม่มีกระดาษสามร้อย
มันบรรจงกันนะเหมือนบ้านเลย
เพราะพ่อนั่งขับไม่ได้มองไม่เห็น
เดี๋ยวจะพาเชิญชม เอาไปลองเลย
อืม ป้าไปแล้ว ส่งบ้านมัน
อืม
แมมไปของ ไปเก็บเลย
ไอ้190
190 29บวก30 หมดยังพอแล้ว210
ไม่คุ้ม
เท่าไหร่นะยอม
มีอีกแผงหนึ่งก็มีนะจ๊ะ เลือก
หนูจำได้มันจะลังล้วงเนี่ย
ไอ้แววผ่านมาพอดีใช่ไหมไม่กล้าแวะ
ใช่ หนูผ่านไปพอดีหนูจำได้
นี่ไงนั่นแหละรถ
ใช่
อะไรก็ไม่รู้
ใช่หนูไปแล้ว
มันล้วงอะไรก็ไม่รู้
ก็เราก็กลัวไงเราจะไปรู้ไงว่ามันมีอะไรใช่ไหม
มามันจะตัดเชือก
เออใช่ไหม
ไปหน่อยผ้าใบด้วยนะเนี่ย
เข้าไปด้วยคุมของ
เนี่ย ที่ร้านเมื่อคืนที่ร้านเมื่อคืน แต่ว่าด้านนอกอะยังไม่ได้เข้า
ติดแล้วเสียงสตาร์ทแล้ว
นี่มันเลี้ยวไปทางไหนล่ะ
เลี้ยวไปทางนี้
ไปปิดเลยไหมล่ะ
ดูดิเต็มรถ
มันไม่เห็นกล้องตัวนั้น
น่ามันไม่ได้ใส่แว่นหรอกน่าจะเป็นเงาตาม
วาว
คนได้ไปสองรอบ
ขนได้อะสองรอบ
ครั้งที่สามมา
ขนได้สองรอบแต่ว่าครั้งที่สามมาแต่เห็นไอ้พวกเด็กๆมันซุ่มมันก็เลยบิดหนี
เจอน้องๆซุ่มจับ มันอยู่ตรงนี้นะนี่พอดีที่เหลือขายมันเหลือไว้หน่อย ตรงเนี้ย10แพ็ค
รอบแรกมันไปเท่าไหร่ไหมมนรอบแรกไปสองใช่ไหม
ไม่ใช่รอบแรก
รอบแรก22ครั้งแรกมันเอาไป9 มัด
ครั้งแรก9มัดครั้งที่สอง13มัด นี่รถอยู่นี่
รถอยู่ตรงนี้
นี่ แล้วก็
เข้าตรงนี้
มันเดินมาตรงเนี้ย แล้วก็มายกลังไปทีละปึกทีละปึก
เรามัดไว้อย่างดี
เนี่ย
มัดจะไปขาย
มัด
เขาช่วยเอาไปขายให้
ครับมันถ้าเดินอ้อมตัวโน้นทั้งกล้องโน้นก็จะเห็น กล้องนี้ตัวเดียวเลยที่เห็น
ประมาณ3 ทุ่มกว่าค่ะหนูก็พอได้รู้ว่าหนูมาธุระในตลาดแล้วหนูก็ขับรถผ่านร้านแล้วหนูก็หันมาเจอเอ๊ะมีคนยืนอยู่ซาเล้งมีกล่องที่ว่าของที่ร้านค่ะมันเทินอยู่เต็มแล้วก็คือหนูก็ชะลอดูอยู่ว่าเอ้ยมันคืออะไรคืออ๋อมันเป็นของของที่นี่ไงเราก็ผ่านไปอ่ะคือเราก็คิดว่า มันไม่ขโมยของเยอะแล้วก็เราก็กลับมาอีกรอบนึงนะ อีกรอบนึงแล้วครั้งล่าสุดนี่คือเจอเขาแล้วคือเหมือนกับว่าเรามัน ประจวบเหมาะว่าหนูแอบอยู่ฝั่งนู้นแล้วหนูออกมาพอดีมาชนเจอกับเขาพอดีแต่เขาตามหลังมาแต่พอเราเข้าซอยนี้เขาเห็นว่ามีคนซุ่มอยู่อ่ะเขาเห็นนะแบบโจรมันเขาไหวพริบเขาเนาะ แล้วก็คือเขาก็ขับออกไปเลยแล้วก็พี่คนนี้มีอยู่คนนึงเขาก็ขับตามแล้วไม่เจอแล้วคือเอามาคลี่กับพื้นเพื่อจะดู หน้าหลัง